ใครมีแอปธนาคารในมือถือ ให้รีบติดต่อธนาคารด่วน ก่อนจะใช้แอปในมือถือไม่ได้ ถ้าไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยตอบ 3 คำถาม สแกนใบหน้าโอนเงินผ่านแอปโมบายแบงกิ้ง 1. ใครต้องทำบ้าง ผู้ใช้บริการที่ทำธุรกรรมผ่านแอปโมบายแบงกิ้งตามเงื่อนไขดังนี้ 1. โอนเงินตั้งแต่ 50,000 บาทต่อครั้งขึ้นไป หรือโอนเงินรวมตั้งแต่ 200,000 บาทต่อวันขึ้นไป 2. ปรับเพิ่มวงเงินการทำธุรกรรมต่อวันตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป ทั้งนี้หากในอนาคตมีความจำเป็นต้องโอนเงินจำนวนมากตามเงื่อนไขเหล่านี้ ก็ต้องไปจัดเก็บข้อมูลใบหน้าเพื่อเตรียมพร้อมไว้ก่อน 2. จะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีข้อมูลใบหน้าที่ธนาคารแล้วหรือยัง ผู้ใช้บริการสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองผ่านแอปโมบายแบงกิ้งของธนาคารที่ใช้บริการ สำหรับธนาคารที่สามารถเช็คผ่านแอปได้แล้ว มีดังนี้ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารทหารไทยธนชาต ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน และธนาคารเกียรตินาคิน ส่วนธนาคารที่อยู่ระหว่างดำเนินการผ่านแอป คือ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารทิสโก้ ธนาคาร CIMB ไทย และธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ ข้อมูลณวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 หากผู้ใช้บริการยังไม่มีข้อมูลใบหน้าในระบบ สามารถไปอัปเดตได้ที่สาขาธนาคาร หรือสอบถาม call center ของแต่ละธนาคาร ทั้งนี้บางธนาคารมีการแจ้งเตือนลูกค้าที่ยังไม่มีข้อมูลใบหน้า ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น โมบายแบงกิ้งและอีเมลเป็นต้น 3. เริ่มใช้เมื่อไหร่ และถ้าอัปเดตข้อมูลไม่ทันจะมีผลกระทบอย่างไร ธนาคารส่วนใหญ่จะเริ่มใช้เงื่อนไขการสแกนใบหน้าตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 66 เป็นต้นไป ไม่มีผลกระทบถ้าไม่ได้ทำธุรกรรมผ่านแอปโมบายแบงกิ้งเกินกว่าเงื่อนไขตามข้อ 1 แต่หากเข้าข่ายต้องทำธุรกรรมดังกล่าว ยังสามารถทำได้ผ่านช่องทางอื่นของธนาคาร เช่นอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งสาขาหรือตู้ ATM สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ